ในตอนนี้ศึกโลกเวทมนตร์คนพลังกล้ามซีซั่น2ก็ได้ออกทีเซอร์ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยถ้าใครอยากรับชมเนี่ยก็สามารถไปรับชมได้ผมจะแปะไว้ใต้ description นะครับอนิเมะเนี่ยเขาเคยออกกำหนดฉายมาแล้วนะแต่ผมไม่ได้มาบอกอนิเมะเขาบอกว่าจะเริ่มฉายผ่านทางทีวีญี่ปุ่น ในเดือนมกราคมปี 2024 นะครับหรือง่ายๆคือต้นปีปีหน้านะครับก็เรียกได้ว่ารอกันอีกไม่นานอนิเมะมาจากมังงะแนวแฟนตาซีแอ็คชั่นรวมไปถึงเป็นแนวคอมเมดี้อีกด้วย ผลิตโดยสตูดิโอ A1 Project นะครับเรื่องย่อเนี่ยก็จะเริ่มจากดินแดนเวทมนต์ที่คนทั่วไปสามารถใช้เวทได้ แต่มัดเนี่ยเขาเป็นหนุ่มที่ไม่สามารถใช้เวทได้นะครับ ถูกทิ้งเอาไว้จนได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อบุญธรรมของเขานะครับ ที่พาเขาไปชุบเลี้ยงในป่า มัดเขาได้ฝึกฝนร่างกายและกล้ามเนื้ออย่างหนักจนแข็งแกร่งนะครับ เมื่อความลับรั่วไหลนะครับทำให้ตัวของเขาเนี่ยต้องรับเงื่อนไขในการเป็นนักเรียนระดับท็อปในโรงเรียนเวทมนต์นะครับ เพื่อช่วยพ่อเลี้ยงของตน ก็เรียกได้ว่าในเรื่องเนี่ยมันอาจจะมีความกาวนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครได้อ่านมังงะเนี่ยการต่อสู้ค่อนข้างที่จะดุเดือดมากๆเลยซีซั่นหนึ่งเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเคยดูมาแล้วนะ ก็จะกาวๆหน่อย มังงะก็มีลิขสิทธิ์ในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการอัปเดตข่าวสารในใหม่ๆรวมไปถึงเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกันขยี้ไลค์ขยี้ Subscribe เพราะว่าถ้าคุณไม่ขยี้ผมจะขยี้หน้า